ความมั่นใจส่วนนี้นะครับ กระทรวงสาธารณสุขดำเนินการอยู่บนพื้นฐานความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้นนะครับ ผมขออนุญาตนำเรียนข้อมูลที่เป็นข้อมูลอัปเดตนะครับ ในเรื่องของการ วารสารทางการแพทย์ที่มีการตีพิมพ์ล่าสุดเมื่อเมื่อช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ในการ ตีพิมพ์เรื่องของประสิทธิผลของวัคซีน บริษัทซิโนแวคนะครับ ที่ชื่อว่า โคโรนาแวค ที่ทำในประเทศบราซิล นะครับ ซึ่งข้อมูลนะครับก็ได้มีการตีพิมพ์ออกมาว่าที่ใช้ที่ขีดเส้นใต้ไว้นะครับว่า ประสิทธิผลของวัคซีนที่ มีผลต่อ โรคโควิด สิบเก้า ที่มีอาการอยู่ที่ ห้าสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่ ถ้าพิจารณาว่าประสิทธิผลวัคซีนที่มีผลต่อกลุ่มที่ผู้ป่วยที่มีอาการตั้งแต่ปานกลางจนกระทั่งถึงรุนแรงเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถที่จะป้องกันอาการรุนแรง ได้ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์